ครับผมสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการรับสิทธิ์คนละครึ่งของรัฐบาลนะครับโดยสามารถสมัครได้ตั้งแต่วันที่ สิบหก ตุลาคมปี หกสาม นี้นะครับเวลาสมัครนะครับก็ต้องเป็นเวลา หกนาฬิกาจนถึง ยี่สิบสามนาฬิกานะครับโดยมีเงื่อนไขการสมัครนะครับต้องมีบัตรประจำตัวประชาชนนะครับและถือสัญชาติไทยนะครับและมีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับณวันที่สมัครนะครับผมและต้องไม่เป็นผู้รับสิทธิ์โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับและก็สามารถรับสิทธิ์ได้จำนวน สิบ ล้านคนหรือจนกว่าสิทธิ์จะหมดนะครับผมสำหรับผู้ที่รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งไปแล้วนะครับจะไม่ได้รับสิทธิ์มาตรการช็อปดีมีคืนนะครับโครงการคนละครึ่งนะครับก็ผู้ที่ลงทะเบียนไปแล้วนะครับก็จะรัฐบาลจะช่วยจ่ายครึ่งหนึ่งนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกินวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อวันต่อคนนะครับแล้วจะมีให้ไม่เกิน สามพัน บาทต่อคนตลอดโครงการนะครับเริ่มใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนะครับจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมปี หกสาม นะครับใช้สิทธิ์ได้ที่ร้านอาหารเครื่องดื่มสินค้าทั่วไปและร้านที่เข้าร่วมโครงการเท่านั้นนะครับไม่สามารถใช้ซื้อหวยนะครับและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ยาสูบและบริการต่างๆนะครับโดยชำระเงินผ่านแอปเป๋าตังนะครับสำหรับวิธีการสมัครไปดูกัน ในคลิปเลยครับครับสำหรับวิธีการสมัครรับสิทธิ์นะครับก็ให้เข้าไปที่เว็บคนละครึ่ง ดับเบิลยู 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 คนละครึ่ง ดอท คอม นะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับก็กดไปที่ปุ่มลงทะเบียนรับสิทธิ์สีส้มๆนะครับ หลังจากนั้นจะมีเมนูย่อยขึ้นมานะครับให้เลือกไปที่สำหรับประชาชนครับ หลังจากนั้นรอสักครู่ครับก็จะมาสู่หน้าเงื่อนไขนะครับ แล้วก็เลื่อนไปด้านล่างสุดนะครับมันจะมีที่ให้ติ๊กถูกนะครับว่าข้าพเจ้าได้อ่านนะครับแล้วกดปุ่มยืนยันไปครับหลังจากนั้นนะครับก็จะเข้ามาสู่หน้าลงทะเบียนโครงการนะครับให้เลือกตรงคำนำหน้าชื่อนะครับให้ตรงกับบัตรประจำตัวประชาชนนะครับชื่อภาษาไทยนะครับนามสกุล ก็ต้องให้ตรงกับบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ แล้วก็ใส่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักนะครับเป็นตัวเลข สิบสาม หลักนะครับใส่ให้ถูกต้องครับหลังจากนั้นนะครับก็กรอกรหัสหลังบัตรประจำตัวประชาชนนะครับโดยสองตัวแรกนะครับจะเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับส่วนสิบตัวหลังนะครับจะเป็นตัวเลขทั้งหมดนะครับกรอกให้ถูกต้องนะครับต่อไปนะครับก็มาถึงวันเดือนปีเกิดที่ปรากฏบนบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ก็ให้ระบุให้ถูกต้องนะครับท่านไหนที่มีวันเดือนปีเกิดก็เลือกวันเดือนปีเกิดไปเลยนะครับสำหรับท่านไหนที่มีเฉพาะเดือนและปีเกิดก็ให้เลือกเดือนและปีเกิดนะครับส่วนท่านไหนมีเฉพาะปีเกิดก็ให้เลือกที่ปีเกิดนะครับ ต่อไปนะครับระบบจะให้เรากรอกหมายเลขเบอร์โทรศัพท์นะครับเบอร์โทรศัพท์ตรงนี้สำคัญมากนะครับหนึ่งเบอร์ต่อหนึ่งสิทธิ์นะครับใช้รับรหัส โอ ที พี ไว้ ลงทะเบียนตัวนี้รับสิทธิ์ให้สำเร็จนะครับเบอร์โทรศัพท์ตอนนี้ให้ใช้เบอร์เดียวกับที่เราสมัครแอปเป๋าตังด้วยนะครับจะทำให้สะดวกและง่ายดายในการใช้จ่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนอีเมลนะครับท่านที่มีอีเมลก็ใส่ไปนะครับส่วนท่านที่ไม่มีอีเมลก็เว้นว่างไว้ก็ได้นะครับ พอหลังจากนั้นนะครับก็เมื่อใส่ข้อมูลครบถ้วนทุกอย่างแล้วนะครับ ให้กดปุ่มลงทะเบียนครับ พอกดปุ่มลงทะเบียนเสร็จนะครับ รหัส โอ ที พี จะถูกส่งมาที่หมายเลขโทรศัพท์มือถือที่เราใส่ข้อมูลไปนะครับ ให้เรากรอกรหัส โอ ที พี ให้ถูกต้องนะครับ จะมีอายุอยู่ สิบ นาทีนะครับ รหัส โอ ที พี ตัวนี้เมื่อกรอกถูกต้องแล้วนะครับ ระบบมันก็จะแจ้งว่าเราได้รับข้อมูลแล้วนะครับ หลังจากนั้นโปรดรอ เอส เอ็ม เอส เพื่อยืนยันการลงทะเบียนภายใน สาม วันนะครับ เพียงเท่านี้ก็สำเร็จแล้วนะครับ เราลงทะเบียนเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็รอ เอส เอ็ม เอส ยืนยันเพียงเท่านั้นนะครับ ส่วนขั้นตอนที่ยากสำหรับการสมัครตัวนี้น่าจะเป็นหมายเลขโทรศัพท์มือถือนะครับ ที่จะต้อง หนึ่งคนต่อหนึ่งเบอร์นะครับ ก็ต้องเลือกเบอร์โทรศัพท์ให้ถูกต้องด้วยนะครับ แล้วก็ใช้เบอร์เดียวกับที่เราสมัครลงทะเบียนไว้กับแอปเป๋าตังด้วยนะครับ จะทำให้สะดวกกับการใช้จ่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ